สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ flywithcream ค่ะ แล้ววันนี้อยู่กับครีม วันนี้นะคะครีมจะมาพูดถึงเรื่อง private jet ของสายการบิน Emirates หรือว่า Executive Jet นะคะ และยิ่งไปกว่านั้นสายการบินของเรามี private jet อีกประเภทหนึ่ง ซึ่งใช้สำหรับเชื้อราชวงศ์ดูไบเท่านั้นด้วย วันนี้ค่ะครีมจะไปพูดถึง สอง ประเภทนี้ด้วยกัน แต่ก่อนอื่นนะคะ ถ้ายังไม่อยากพลาดข่าวสารของ Air Hostess สจ๊วตก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe flywithcream ด้วยค่ะกดตอนนี้เลยนะคะ ดับไฟที่ ค่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ ก็คือตัว private jet หรือว่า executive jet ของสายการบิน Emirates ก็คือตัว Airbus เอ สามหนึ่งเก้า ค่ะ Airbus เอ สามหนึ่งเก้า นะคะ สามารถจุ
รองรับได้ สิบเก้า คนค่ะ
โดยเวลาขึ้นขึ้นไปนะคะ ที่นอนจะเป็นคล้ายๆ first class ของ Emirates เลย และตัว cabin นะคะ ตัว suite อ่ะ ก็จะมีทั้งหมด สิบเก้า cabin ที่นอนได้ และรวมไปถึงเล้าแล้วก็ที่นั่งต่างๆด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นคีใจพูดก่อนว่า Air Hostess จะต้องมีคุณสมบัติยังไงถึงจะได้ไปทำงานที่ private jet หรือว่า Executive Jet หนึ่งนะคะ จะต้องเป็นลูกเรือของสายการบิน Emirates เท่านั้น และ สอง จะต้องเคยทำงาน First Class มาไม่ต่ำกว่า สาม ปี หรือว่าอาจจะเป็นแบบหัวหน้าลูกเรือที่เคยทำงานใน First Class มาก่อน you ก็สามารถที่จะ apply ได้ และ สาม หัวหน้า Manager ของคุณจะเป็นคนเลือกนะคะ คนที่จะเข้าไป apply สำหรับตำแหน่งคนที่จะทำ private jet เท่านั้น คือเราไม่สามารถที่จะแบบโอเคอยู่ดีๆ แล้วไปสมัครได้เลย เขาจะเป็นคนเลือกเราอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้คือของ Executive Jet นะ แล้วพูดถึงเงินเดือนได้เท่ากับแอร์ปกติไหม ได้เท่ากันไม่ต่างกันมากค่ะ แต่ว่าทำงานน้อยกว่า แล้วก็ได้ไปพักต่างประเทศหลายคืนกว่า ก็คือ layover เยอะกว่า อย่างเช่น ถ้าเจ้านายบอกว่าเจ้านายอยากไปลอนดอน จะไปแบบไปอยู่สัก ห้า วัน แอร์ที่ทำเป็น private jet ก็จะต้องไปอยู่กับเจ้านายด้วย ห้า วัน ก็คือเหมือนเป็น layover ที่นั่นละห้าวัน และข้อนี้มันเป็นแบบความลับสุดยอด เราจะเรียก private jet crew ว่า วี ไอ พี cabin crew เพราะว่าเขาจะต้องเก็บความลับทุกอย่างบนเครื่องบินที่อยู่บนเที่ยวบินนั้นนะคะ อย่างเช่นถ้าเขาประชุม business plan กัน หรือประชุมเรื่องความลับของบริษัทเขาอะลูกเรือ flight นั้นห้ามพูดเรื่องความลับของบริษัทนั้นโดยเด็ดขาดนะคะ ถ้าวันนั้นที่เขาแบบประชุมกันอยู่แล้วความลับรั่วไหลอะแล้วเขาจับได้ว่าอยู่เป็นลูกเรือที่อยู่บนเที่ยวบินนั้น เขาไล่คุณออกได้เลยนะคะ เพราะเขามองว่า หนึ่ง คุณไม่สามารถเก็บความลับของลูกค้า วี ไอ พี ของสายการบินได้ อืม ออกค่ะ <laughs> บอกเลย คือมันจะมีความยากตรงนั้นด้วย และที่สำคัญนะคะ การบริการการเสิร์ฟมันก็จะ in detail มากกว่าเที่ยวบินปกติ คือเขาเขาไม่ใช่ลูกค้าธรรมดาไงคือเขาเป็นลูกค้าที่เช่าเหมาลำ และอันนี้ที่เพื่อนเคยเล่าให้ฟังนะ เพื่อนบอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนเครื่องบินอะ stay on the airplane ก็คือเราไม่สามารถแพร่งพรายเรื่องใด ๆ ได้เด็ดขาด แม้กระทั่งถ่ายรูป โดยที่เขาไม่ได้อนุญาตก็ไม่ได้ เพราะเราสามารถโดนฟ้องได้ค่ะ เพราะเขาบอกว่ามันเป็นเที่ยวบินที่เขาเช่าเหมาลำ มันไม่ใช่เที่ยวบินที่เป็นแบบ commercial flight commercial flight ก็อย่างเช่นแบบสายการบิน Emirates เนี้ยเขาเรียกว่า commercial flight นะคะ เป็นเที่ยวบินที่แบบเหมือนคนนั่งหลาย ๆ คนเงี้ย เออ commercial flight แล้วก็ไปต่อนะคะ เรื่องของการแต่งกาย การแต่งกายนะคะ เราก็จะแต่งแบบยังใส่หมวกอยู่ แล้วก็ยังมีscarf เห็นปะแต่เขาจะเป็นแบบพันข้างๆ แล้วรวมไปถึง grooming นะคะ ก็เป็น Emirates Standard เพราะว่า Service Service ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารนะคะ appetizer อะไรเงี้ย คาเวียร์ก็มี คือทุกอย่างอ่ะมันเป็นอาหารของเมนู first class แน่นอนว่า Emirates เป็นคนคิด service ให้นะคะ เพราะว่ามันยังอยู่ภายใต้องค์กรสายการบินอยู่ค่ะ และรวมไปถึงที่นั่งนะคะ เขาบอกว่าที่นั่งในส่วนของตัวสวีทนะคะ มันพิเศษกว่า เพราะมันกว้างกว่าปกติ มันไม่ใช่ มันสามารถเปิด tray table ออกมากางปุ๊บ สามารถกินข้าวได้สองคนในห้องเดียว คือใหญ่มากอะคิดดู configuration ของเขาในที่ก็คือเป็นหนึ่ง หนึ่งแล้วก็มีเล้า แล้วก็มีโซฟา นั่งแบบสามารถนั่งคาราโอเกะได้อะอันนี้ที่เพื่อนบอกนะคะเออแล้วก็มี Wi-Fi นั่งประชุมงานได้เลย แล้วเป็นแบบ speed Wi-Fi และบนเครื่องบินนะคะก็จะมี Wi-Fi ซึ่งเป็น High Speed รวมไปถึงห้องน้ำ Shower Spa ก็ยกมาไว้บน private jet อีกเช่นเดียวกัน ซึ่งสามารถอาบน้ำได้ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เราก็มีบริการโชเฟอร์ driver ไปรับที่บ้านมาถึงสนามบินรวมถึง baggage ทุกอย่างนะคะ ทางโชเฟอร์ก็จะเป็นคนจัดการลำเลียงให้หมดเลย และถ้าใครสนใจนะคะ ราคาคิดเป็นชั่วโมงหลักแสนค่ะ <laughs> จำได้ว่าหลักแสนใช่ค่ะ และอันนี้นะคะ คือจะบอกอีกนิดหนึ่งว่าบินอะจากดูไบไปไหนก็ได้ แปด ชั่วโมง ในระยะทางที่แบบ แปด ชั่วโมงอะอืมอย่างเช่นดูไบไปกรุงเทพดูไบไปแอฟริกาดูไบไปลอนดอน อันเนี้ยคือได้ แต่ถ้า you จะบินไปอเมริกาก็ได้ค่ะ แต่ถ้าไกลเกิน แปด ชั่วโมงจะต้องมีการต่อเครื่องนิดนึงเพื่อเติมน้ำมันนะคะ แล้วก็บินไปต่อ เพราะว่า เอ สามหนึ่งเก้า เขาเขาชั่วโมงบินมันได้ประมาณ แปด ชั่วโมงนะคะอืมหมายถึงขาไปนะ ค่ะ และนั่นก็คือ Executive Private Jet และมาต่ออีกหนึ่งอัน นั่นก็คือ Dubai Air Wing สายการบินนี้นะคะ เป็นเฉพาะแค่ราชวงศ์ดูไบเท่านั้นที่นั่งได้นะ อันนี้เราจะใช้ลูกเรือที่เรียกว่า วี วี ไอ พี Cabin Crew ซึ่งเขาไม่ได้เปิดรับสมัครนะคะ แต่ว่าคนที่ทำงานใน First Class ของสายการบิน Emirates และถ้าวันนั้นท่านได้เดินทางและท่านถูกใจคุณในการบริการของคุณ ท่านก็จะเป็นคนแบบ choose หรือว่า pick you ขึ้นมานะคะ ให้มาทำงานให้ท่าน ก็นั่นแหละค่ะ คิดว่าเงินก็น่าจะดีแหละ และทุกอย่างมันเป็นความลับ ไม่ว่าจะเป็นชุด แอร์โฮสเตส ของสายการบินนะคะ Dubai Air Wing อ่ะ ก็เป็นความลับอีกเช่นเดียวกัน ไม่มีรูปหลุดออกมาเลยนะ รูปเครื่องแบบ และประเด็นก็คือว่า mate เก่าครีมเนี่ยที่เพิ่งมีเรื่องกันเนี่ย roommate เก่านางก็ลาออกจาก Emirates แล้วก็ไปทำ Dubai Air Wing แล้วนางก็เล่าให้ครีมฟังว่า เออเนี่ย mate เก่าฉันเองไปทำให้ที่นี่อะไรเงี้ย แล้วนางก็บอกว่าชีวิตดีมากเลย อืม ก็แน่แหละ ทำให้เชื้อราชวงศ์ แล้วก็เครื่องบินที่ท่านใช้นะคะ ก็จะใช้เป็น Boeing เจ็ดสี่เจ็ด Boeing เจ็ดสามเจ็ด จะใช้แต่ Boeing หมดเลยที่ดู อันนี้ไม่ใช่ความลับของสายการบินนะ ทุกคน search Wikipedia search Google ก็เจอค่ะ <laughs> โอเคนะคะ แล้วอันนี้แหละก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของการทำ Executive Private Jet แล้วก็ วี วี ไอ พี Cabin Crew ก็คือทำให้เชื้อราชวงศ์ คิดดูดิว่าจะ Exclusive ขนาดไหนแต่ Private Jet แล้วก็ Royal Private Jet ทุกอย่าง คนที่จะสามารถทำงานเป็น Air Hostess บนเที่ยวบินนั้นได้ จะต้องเริ่มจากการเป็น Air Emirates ค่ะ เพราะเขาไม่รับคนนอกเลย อาจจะได้เจอเจ้าชายฮัมดัน <laughs> กับพระญาติแล้วก็พระพระอะไรนะพระชยา อืม นั่นแหละค่ะ วันนี้นะคะ ครีมก็ขอให้ทุกคน enjoy กดไลค์ กดแชร์ กด love กดคอมเมนต์เบาๆให้ครีมด้วยนะ คิดเห็นยังไง วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ